คืนนี้นะครับคงไม่ได้มีอัปเดตอะไรแล้ว ก็สรุปดราม่าของภวินและอดีตแฟนสาวแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าโดนอดีตแฟนทำร้ายร่างกาย ที่หายเงียบไปไม่ได้โพสต์ไม่ได้อะไรก็คือบาดเจ็บณขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ล่าสุดน้องเขาลงรูปสุดท้ายในสตอรี่นะครับเป็นรูปของอยู่ที่โรงพักแล้วก็แท็กไปบอกว่าขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน โดยโรงพักสน.ที่น้องไปแจ้งเนี่ยก็คืออยู่ที่สน.ทองหล่อนะครับ หลังจากที่มีการโพสต์คลิปมานะครับยืนยันว่าเคยคบหากันจริงๆเป็นรูปที่คุณภวินเนี่ย กัด ขบเบาๆที่แก้มของน้องก็ยืนยันไปเลยว่าเคยคบกันจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีภาพต่างๆเนี่ยแสดงถึงรอยฟกช้ำดำเขียวมีกระดูกหักด้วยนะครับแล้วก็ทุกรูปที่ลงไปในสตอรี่เนี่ยมีการแท็กคุณภวินไปด้วย ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยทางค่ายก็ออกมาชี้แจงแถลงแล้วว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ด้านของคุณภวินเองเงียบ อย่างไรก็ตามงานนี้ต้องติดตามดูนะครับว่าตกลงแล้วคุณภวินจะออกมาชี้แจงอย่างไรเพราะว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยออกมาให้ข้อมูลออกมาแสดงหลักฐานเต็มไปหมดแล้ว ทีนี้ทางแกรมมี่เองในฐานะของต้นสังกัดของฝ่ายชายก็ออกมาแถลงนะครับว่าจะรวบรวมข้อมูลแต่ทางคุณภวินเองเนี่ยยังเงียบ และที่เรากำลังเฝ้าติดตามดู IG Story ของน้องเนี่ยนะครับน้องผู้หญิงนะ คืออยากเห็นกล้องวงจรปิดเพราะน้องเขาบอกว่าเขามี